สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ทุกๆท่านนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับมื้อนี้นะครับผมผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งครับผ้าม่านมาฮอดมาถึงแล้วนะครับผมตามที่พี่น้องคอมเมนต์แนะนำกันขึ้นมานะครับว่าผ้าผ้าม่านตรงสีแดงครับผมพี่น้องเพิ่นว่ามันบ่เข้ากันกับฉากนี่ทีมทีม costume เพิ่นก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาแล้วบ่ผ้า
มาแล้วครับ
โอ้อันนี้บ่ครับผ้าที่ว่าสิมาแทนผ้าม่านสีแดงๆอ่านี่แหละครับผมพี่น้องช่างเฮาก็
แม่นครับตัวนี้แหละ สองสี
สองสีบ่ครับโอ้ยนี่แหละครับพี่น้องที่สิมาแทนผ้าตัวสีแดงๆนี่มันบ่ครับ
แม่นครับ
ปาดมันคือทองอารามมันเข้ากันคักแท้บัดนี้แหม
เหลือแต่ใส่หัวนี่
อู้อันนี้ทั้ง
อันนี้ตรงขั้นบันได
โอ้ขั้นบันไดพ่อมันบ่ครับ
แม่นครับจะเป็นโทนนี้
ตรงขั้นบันไดแล้วก็ตรงด้านข้าง
ใช่ครับ
ด้านข้างนั่นนะครับผมพี่น้องนี่ตัวตัวเก่ามันนี่เป็นตัวนี้สีนี้นะครับนี่เนี่ยตัวเดิมตามที่พี่น้องเห็นหนาเวทีนั่นแหละครับผมจะเป็นตัวเดิมจะเป็นสีแดงตัวนี้นะครับผมผ้าม่านสีตัวนี้พี่น้องเพิ่นว่ามันครึ้มดูมืดมืดทำให้เวทีมืดบัดที่นี่ทีมงานเฮากันเลยเอาคำแนะนำของพี่น้องเฮามาปรับแก้นี่แหละครับผมโดยช่างฝีมือประจำทีมงานเฮานี่แหละครับผมพี่น้อง
เล็งแห้งตอนนี้
บัดนี้มื้ออื่นนี่ได้ขึ้นแท้แน่นอนมันบ่
พรุ่งนี้ได้ขึ้นแน่นอนครับ
โอ้ยนี่แหละครับผมช่างเพิ่นก็กำลังเย็บตัวติดบันไดทั้งหมดเลยใส่ทั้งหมดเลยที่เป็นผ้าม่านสีแดงมันบ่ครับ
ผาม่าน ไม่ แม่นครับ เปลี่ยนเบิด
อืมนี่แหละครับผมพี่น้องมานี่พรุ่งนี้นะครับผมงานอยู่อ่าบ้านเรานาดีครับผมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรพี่น้องได้เห็นแท้แน่นอนนี่ครับผมผ้าม่านผ้าม่านใหม่สดๆมาถึงสดๆร้อนๆช่างเฮาก็กำลังเย็บเย็บแล้วก็ติดติดตั้งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้เห็นแท้แน่นอนนี่แหละครับผมอุ้ยสุด
แม่น อันนี้ไลฟ์สดหรือคลิป
คลิปครับอันนี้ใกล้แล้วเหรอครับนี่
แม่นครับ เหลือแต่ขั้นบันไดแล้วครับ
ปาด
เย็บเท่านี้แล้วก็ใส่ขอบแล้วก็แล้ว
อัน เย็บมือเดียวเล่นบ่นี่
แม่น เพราะว่า
ปา
เพราะว่าฮอดมื้อ
ด
เอ่อ กับ กับยามมื้อคืนนี่ล่ะ
สุดยอดเลยช่างฝีมือเฮาครับผมนี่แหละครับผมพี่น้องนี่
นี่เนาย้านบ่ได้เปลี่ยน
นี่นะ อยากให้พี่น้องเฮาได้เห็นท่านมาต่อไป
แม่น
คอมเมนต์มากหลาย
แม่น
ให้คำแนะนำกับขอบคุณหลายๆครับผมทุกคำติชมนะครับผมเข้ามาเฮากะบ่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมเฮากะเบิ่งอยู่ จะปรับแก้ทันทีเลยนะครับ แค่ว่ารอตอนนั้นก็คือรอรอผ้าม่าน ยังเขายังบ่มาส่งนะครับผม
อืม
นี่ครับเพิ่นมาส่งแล้วบัดนี้เพิ่นช่างเฮาก็สิเย็บให้เข้ากับชั้นบันได
เข้ากับฉาก เข้ากับเวที
เข้ากับฉากนี่ครับ แต่ว่าคืออีเขาแต่ว่าทองเนาะสีทองอร่ามเนาะ
แม่นครับ เป็นสองสี ทองกับเงิน
โอ้เฮ็ดเป็นสองสี two tone พร้อมบ่
แม่นครับ
ป๊าดพู้นน่ะพี่น้องบัดนี้มื้ออื่นเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องถ่ายให้เบิ่งอีกบัดนี้ ว่าขึ้น เอาไปติดตั้งบนเวทีแล้ว มันสิเป็นจั่งใดนะครับสิงามสิสิงามคือจั่งเราคิดไว้บ่จั่งซี้นะครับผมพี่น้องแต่ว่าที่แน่ๆผมคิดว่าขึ้นไฟแรงล่ะสีแบบนี้ สีทอง
แม่น
เหลี่ยมพาบๆพู้นล่ะไปเนาะนี่ครับผม
สวยแน่นอน
รับประกันเล่นบ่ช่าง
แม่น แม่น
นี่รับประกันจากช่างเราเลยนะครับผมนี่ช่างน้องเดลนะครับผมช่างฝีมือประจำทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์เฮานะครับผม
เฮ็ด เฮ็ดซุอย่างเป็น
เฮ็ดซุอย่างทั้งชุดทั้งอิหยังทุกอย่างเลยแม่นบ่ครับ
แม่น ถึง ถึงจากปีหน้าคือสิได้เฮ็ดเวทีพร้อม
นี่แหละครับผู้อั่นเฮ็ดฉากแก้ฉาก ติดกากพอกากเพชรออกแบบฉากใหม่นะครับผมนี่แหละครับผม แก้สถานการณ์นี้ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกการรับชมนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับผมมื้ออื่นเดี๋ยวเวลาติดตั้งฉากแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกอีกรอบนะครับ นี่ก็คือถ่ายให้เบิ่งว่าผ้าม่านมาถึงแล้วนะครับ ผมมาฮอดจอดถึงแล้วนี่เฮาก็กำลังเล็งเล็งใส่งานมื้ออื่นนะครับ ผมพรุ่งนี้นะครับผม
พรุ่งนี้ได้ชมผ้าม่านใหม่แน่นอน
อืมเข้ากับฉากแท้แน่นอนครับผมพี่น้องพรุ่งนี้วันที่แปดนะครับ บ้านเราหน้าดี บ้านเหล่าตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผมพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลก็อย่าลืมนะครับ มาให้กำลังแรงใจ ทีมงานหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์เฮาหลายๆด้วยครับผมขอบคุณทุกการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ